คุณผู้ฟังครับ มันจะดีแค่ไหนหากคุณสามารถกำจัดนิสัยแย่ๆออกไปจากชีวิต แล้วสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาด้วยตัวเองได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพียงหนึ่งอย่าง ดูเหมือนจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร คุณสามารถสร้างสิ่งที่น่าทึ่งได้เพียงแค่คุณไม่หยุดทำ คุณจะสร้างธุรกิจให้ผลอันน่าทึ่งได้ถ้าคุณไม่หยุดทำงาน คุณจะมีรูปร่างที่สวยงามน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเข้าคอร์สออกกำลังกาย คุณจะเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความรู้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ คุณสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเก็บออม คุณจะสร้างมิตรภาพได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดใส่ใจห่วงใยคนอื่น นี่คือพลังของการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ส่งผลลัพธ์อย่างน่าทึ่ง หนังสือเล่มนี้จะเป็นแสงส่องทางพาคุณออกจากนิสัยที่ไม่ดี และสร้างนิสัยใหม่ให้ดีกว่าเดิม เพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นอย่างถาวร สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Atomic Habits เขียนโดยเจมส์เคลียร์ หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันและเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของคุณให้ดีขึ้นตลอดไป ขอให้ทุกคนฟังจนจบคลิปนะครับ เพราะมันจะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะวิธีที่คุณจะเริ่มใช้หนังสือเล่มนี้กับนิสัยของคุณเอง หวังว่าคลิปนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดกับทุกคนได้ และถ้าใครอยากได้เนื้อหาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book หรือร้านหนังสือทั่วไปครับ เรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้ขอให้ทุกคนลองจินตนาการถึงภาพเครื่องบินกำลังบินขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณกำลังออกเดินทางจากนิวยอร์กไปยังลอสแองเจลิส แต่ทว่าก่อนที่เครื่องจะขึ้นบินนั้น มีใครบางคนปรับระนาบการบินผิดเพียงเล็กน้อยประมาณ สาม องศา และเครื่องบินก็ยังบินไปตามทางปกติ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือจุดหมายปลายทาง เพราะมันจะกลายเป็นติฮวาน่าในเม็กซิโกแทนที่จะเป็นลอสแองเจลิส เช่นเดียวกันกับนิสัยของคุณ การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กๆน้อยๆในนิสัยของคุณนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณได้อย่างน่าทึ่ง และไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของตัวคุณเอง พลังของ Atomic Habit นั้น มันคือการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ที่จะนำชีวิตของคุณไปสู่จุดหมายที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง การปรับเปลี่ยนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือการปรับปรุงเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าทำซ้ำๆและทำบ่อยๆ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ดีขึ้นทุกวัน เป็นเวลา หนึ่ง ปีจะดีขึ้นเกือบ สามสิบแปด เท่า และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แย่ลงทุกวันเป็นเวลา หนึ่ง ปี อาจส่งผลเสียในรูปแบบของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ประสิทธิภาพ ทักษะและความสัมพันธ์ของคุณ ทุกคนครับ ความสำเร็จนั้นเป็นผลมาจากนิสัยประจำวันของคุณ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพียงครั้งเดียวในชีวิต การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่ทันสังเกตเห็น สามารถสร้างความสำเร็จให้คุณได้ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเหลว และกลับไปสู่กิจวัตรเดิมๆนั้น ก็คือการใช้ความพยายามอย่างมากแต่แทบไม่เห็นผลลัพธ์เลย ผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุดนั้น ต้องอาศัยกระบวนการและใช้ความอดทน คุณต้องเลิกโฟกัสไปที่เป้าหมาย แต่คุณต้องไปโฟกัสที่ระบบแทน เป้าหมายคือผลลัพธ์ที่คุณต้องการทำให้สำเร็จ แต่ระบบคือกระบวนการที่จะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ คนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนั้น ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน แต่ภายใต้เป้าหมายเดียวกันนั้น มันก็มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็เป็นเพราะว่า เป้าหมายเป็นเพียงการกำหนดทิศทาง แต่ระบบต่างหากคือสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกัน ปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนนิสัย และเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ทำนิสัยแย่ๆเดิมๆซ้ำๆเป็นเวลานานนั้น ไม่ใช่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นเพราะมีระบบที่ไม่ถูกต้องสำหรับการเปลี่ยนแปลงต่างหาก กิจวัตรและพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำกันทุกวันนั้น มันสามารถสร้างผลลัพธ์เชิงบวกเพิ่มมากขึ้น มันก็เหมือนกับอะตอมที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของโมเลกุล นิสัยเองก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง และถ้าคุณต้องการเปลี่ยนนิสัย คุณต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นมีทั้งหมด สาม ชั้นดังนี้ ชั้นที่หนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ซึ่งก็คือสิ่งที่คุณได้รับ ชั้นที่สอง คือกำลังเปลี่ยนแปลงกระบวนการซึ่งก็คือสิ่งที่คุณทำ และชั้นที่สาม คือกำลังเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณซึ่งก็คือคนที่คุณอยากจะเป็น หากตอนนี้คุณเป็นคนติดบุหรี่แต่คุณต้องการที่จะเลิกสูบบุหรี่ เมื่อมีคนยื่นบุหรี่ให้คุณ คุณจะต้องตอบว่า ไม่ละขอบคุณ ผมไม่ใช่คนสูบบุหรี่ เพราะการตอบว่าคุณไม่ใช่คนสูบบุหรี่ มันคือการระบุตัวตนที่คุณอยากจะเป็น ซึ่งก็คือคนไม่สูบบุหรี่ มันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการหลุดออกจากตัวตนเดิมๆ บ่งบอกว่าปัจจุบันคุณไม่ใช่คนสูบบุหรี่อีกต่อไป คนเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองได้เสมอ คุณสามารถเลือกตัวตนในแบบที่คุณอยากจะเป็น เพื่อกลายเป็นคนในแบบที่คุณปรารถนาได้ พวกเรามาดูกฎสี่ข้อ ซึ่งเป็นกฎง่ายๆที่จะช่วยเสริมสร้างนิสัยที่ดีให้เกิดขึ้นและกำจัดนิสัยที่ไม่ดีให้ออกไป กฎข้อที่หนึ่ง ทำให้เห็นชัดเจน นิสัยส่วนใหญ่ของคุณจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ยิ่งนิสัยเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีแนวโน้มที่จะมีสติกับมันน้อยลงเท่านั้น ความล้มเหลวหลายอย่าง มักเกิดจากความไร้สติไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยากมีสติในการแสดงพฤติกรรมต่างๆมากยิ่งขึ้น คุณต้องเริ่มต้นจากการประเมินนิสัยของตัวเอง โดยการจดพฤติกรรมประจำวันทั้งหมดของคุณ ไว้ในตารางสรุปพฤติกรรม ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน จากนั้นให้จัดประเภทนิสัยแต่ละอย่างว่าเป็นนิสัยที่ดี นิสัยที่ไม่ดีหรือนิสัยที่เป็นกลาง ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงแต่สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มต้นสร้างนิสัยดีๆให้เกิดขึ้น โดยการทำให้มันชัดเจน ด้วยการระบุเวลาสถานที่ และระบุเจตนาของคุณอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการสร้างนิสัยการอ่านหนังสือ คุณต้องกำหนดแผนการที่ชัดเจนให้ตัวเองดังต่อไปนี้ ฉันจะอ่านหนังสือวันละ สิบห้า นาที เวลา หกโมงเย็นในห้องนอน วิธีการสร้างนิสัยที่ผู้เขียนแนะนำเพิ่มเติมในข้อนี้คือ การสร้างนิสัยด้วยการซ้อนนิสัย การซ้อนนิสัยคือการผูกนิสัยที่ต้องการเข้ากับนิสัยที่มีอยู่ที่เป็นกิจวัตรที่ต้องทำทุกวัน หลังจากทำนิสัยปัจจุบันให้สร้างนิสัยใหม่ที่ดีเพิ่มขึ้นด้วย ตัวอย่างเช่น หลังแปรงฟันฉันจะยืดเส้นยืดสาย ห้า นาที หรือหลังจากแปรงฟันฉันจะทำสมาธิเป็นเวลา สิบ นาที การทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ ทำซ้ำๆและทำบ่อยๆ จะทำให้การสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆนั้นอยู่ได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ คุณยังกำหนดพฤติกรรมได้ดีขึ้นด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อม คนส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมมากกว่าความมุ่งมั่นหรือแรงจูงใจ มันเป็นเรื่องยากที่จะติดนิสัยเชิงบวกในสภาพแวดล้อมเชิงลบ เพราะสิ่งแวดล้อมคือมือที่มองไม่เห็น มันจะกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์ หากคุณอยากสร้างนิสัยใหม่ คุณต้องกำหนดและออกแบบพื้นที่รอบๆตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ทำงาน คุณต้องทำให้เป็นแบบนี้ หนึ่ง ทำให้มองเห็น สร้างนิสัยที่ดีด้วยการทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้น เช่น หากคุณต้องการดื่มน้ำมากขึ้น คุณต้องวางขวดน้ำรอบๆบ้าน ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน และทุกๆที่ที่คุณจะมองเห็น เพื่อที่คุณจะได้ดื่มน้ำได้สะดวกและง่ายยิ่งขึ้น สอง หลีกเลี่ยงนิสัยที่ไม่ดีด้วยการทำให้มองไม่เห็น หากคุณพยายามกำจัดนิสัยที่ไม่ดี วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือการทำให้มองไม่เห็น จงกำจัดมันออกจากสภาพแวดล้อมของคุณ หากคุณกำลังพยายามลดน้ำหนัก คุณต้องวางอาหารขยะให้พ้นสายตา หรือไม่ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเลย หากคุณต้องการลดปริมาณการดื่มเบียร์หรือน้ำอัดลม คุณก็ต้องไม่มีสต็อกไว้ในตู้เย็น หรือไม่ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเลย เพราะถ้าคุณไม่เห็นหรือถ้ามันไม่มีคุณก็จะไม่กินและไม่ดื่ม กฎข้อที่สอง ทำให้น่าดึงดูด เมื่อเราคาดว่าจะได้รับรางวัล เราก็จะลงมือทำ ยิ่งการกระทำนั้นให้รางวัลได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะทำซ้ำๆจนติดเป็นนิสัยก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น ขั้นตอนในการสร้างนิสัยที่ดีคือการทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น ระดับแรงจูงใจของคนเราได้รับผลกระทบมาจากโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนและสารสื่อประสาท โดปามีนมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจ ความจำ การเรียนรู้ การลงโทษ ตลอดจนการเคลื่อนไหวโดยสมัครใจ การใช้โซเชียลมีเดีย การกินอาหารขยะและการใช้ยา ล้วนเกี่ยวข้องกับโดปามีนในระดับสูง ซึ่งก่อให้เกิดเป็นนิสัย ฮอร์โมนโดปามีนไม่ได้หลั่งออกมาเวลาที่มีความสุขเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเมื่อมีความรู้สึกคาดหวังด้วย บางครั้ง การคาดหวังถึงการไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนก็ดีกว่าการได้ไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนจริงๆ การทำให้นิสัยน่าดึงดูดใจนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะความคาดหวังจากประสบการณ์ที่คุ้มค่า มันจะผลักดันให้ลงมือทำ คุณสามารถใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการรวมกลุ่มสิ่งล่อใจสร้างนิสัยได้ กระบวนการรวมกลุ่มสิ่งล่อใจ มันจะทำให้นิสัยน่าดึงดูดยิ่งขึ้น คุณสามารถทำได้โดยการรวมนิสัยที่คุณอยากทำเข้ากับนิสัยที่คุณต้องทำ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบดู Netflix หรือถ้าคุณชอบฟังเพลง คุณอาจรวมการดู Netflix เข้ากับการออกกำลังกายได้ หรือคุณอาจฟังเพลงไปพร้อมๆกับการออกกำลังกายได้ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจที่จะออกกำลังกาย แต่คุณจะถูกบังคับให้ทำเพราะจะได้ทำอย่างอื่นที่คุณชอบจริงๆ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามอิทธิพลของกลุ่ม คุณจะได้รับอิทธิพลจากผู้คนที่ใกล้ชิดกับคุณมากที่สุด หากคุณกำลังพยายามทำนิสัยใหม่ หากคุณกำลังพยายามสร้างนิสัยใหม่ ด้วยการออกกำลังกาย เพราะต้องการมีรูปร่างที่ดีขึ้น คุณก็ต้องแวดล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่มีรูปร่างดี หากต้องการอ่านหนังสือมากขึ้น ก็ให้เข้าร่วมกับชมรมอ่านหนังสือ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงนิสัยให้เข้ากับประสบการณ์เชิงบวก เพื่อเน้นถึงประโยชน์ของพฤติกรรมแทนที่จะเป็นข้อเสีย คุณสามารถตั้งโปรแกรมความคิดของคุณใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และทำให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การเข้าฟิตเนสจะทำให้สุขภาพแข็งแรงและไม่อ่อนเพลีย การทำความสะอาดบ้านจะทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อยและทำให้สบายใจ การออมเงินจะทำให้มีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในกรอบความคิด สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณที่มีต่อนิสัยหรือสถานการณ์บางอย่างได้ ในทางกลับกัน หากคุณต้องการเลิกนิสัยที่ไม่ดี คุณก็แค่ทำให้นิสัยนั้นไม่น่าสนใจอีกต่อไป กฎข้อที่สาม ทำให้เป็นเรื่องง่าย พฤติกรรมจะกลายเป็นอัตโนมัติมากขึ้นเมื่อมีการทำซ้ำๆ เมื่อคุณทำกิจกรรมซ้ำๆ สมองของคุณจะเปลี่ยนไป มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น นานมาแล้ว ที่นักประสาทวิทยาเจาะลึกถึงกระบวนการสร้างนิสัยพบว่า เครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างนิสัย คือการทำซ้ำๆและทำบ่อยๆ การที่คนเราจะทำซ้ำๆและทำบ่อยๆได้นั้น มันจะต้องทำได้ง่ายและสะดวก เพราะถ้ายิ่งทำยากยิ่งต้องพยายามมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการออกกำลังกาย แต่ถ้าคุณต้องใช้เวลาเดินทางไปยิมถึง ยี่สิบ นาที มันก็มีโอกาสสูงที่คุณจะไม่ไปออกกำลังกาย แต่ถ้าหากว่ายิมนั้นตั้งอยู่บนเส้นทางไปทำงาน โอกาสที่คุณจะออกกำลังกายมันก็จะง่ายขึ้น อีกวิธีที่คุณสามารถทำให้มันง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น คือการจัดเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน เพื่อที่คุณจะได้ตื่นมาออกกำลังกายในตอนเช้า ผู้เขียนได้แนะนำวิธีการหยุดผลัดวันประกันพรุ่ง โดยการใช้กฎสองนาที การใช้กฎสองนาทีนี้ มันสามารถช่วยให้คุณสร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆ ซึ่งจะนำไปสู่แรงกระตุ้นนิสัยและความสำเร็จในเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้ แค่เริ่มต้นให้ง่ายเข้าไว้ เพราะการทำได้น้อยกว่าที่คาดหวังย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย การวิ่งมาราธอนจะกลายเป็นการสวมรองเท้าและยืดเส้นยืดสายเป็นเวลาสองนาที การอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงต่อวัน จะกลายเป็นการอ่านหนึ่งหน้าต่อวัน การทำน้อยกว่าที่คาดหวัง แต่ทำให้ได้ทุกวัน ทำซ้ำๆและทำบ่อยๆ คุณต้องทำให้มันง่ายเข้าไว้ เพื่อที่คุณจะได้ทำทุกวันจนติดเป็นนิสัย จากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับความยากขึ้นไป หลังจากที่คุณเชี่ยวชาญนิสัยสองนาทีแล้ว คุณก็จะสามารถก้าวไปสู่ขั้นต่อไปได้ ในทางกลับกัน ถ้าคุณต้องการกำจัดนิสัยที่ไม่ดีให้ออกไป คุณต้องทำให้มันยากขึ้น คุณต้องคิดหาวิธีสร้างกำแพงกั้นความขัดแย้งระหว่างตัวคุณกับนิสัยแย่ๆ เพื่อทำให้มันมีอุปสรรคมาขัดขวางมากที่สุดและทำยากมากที่สุด เช่นถ้าหากต้องการดูทีวีน้อยลง ก็ให้ถอดปลั๊กทีวีหลังจากใช้งานแต่ละครั้ง และวางรีโมทไว้ในตำแหน่งที่ไม่สะดวก ถ้าคุณมีนิสัยไม่ดีในการใช้จ่ายโดยพลการ เวลาไปซื้อของ ให้คุณทิ้งบัตรเครดิตไว้ใต้เบาะรถ คุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้นิสัยแย่ๆของคุณมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงและไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป กฎข้อที่สี่ ทำให้น่าพึงพอใจ ความรู้สึกพอใจคือข้อความที่ถูกส่งไปยังสมอง ว่ามันรู้สึกดี มันจะทำซ้ำเพราะทำแล้วมีความสุข สมองของคุณจะเรียนรู้ว่าพฤติกรรมนั้นควรค่าแก่การจดจำและทำซ้ำ สิ่งที่ได้รับรางวัลในทันทีจะถูกทำซ้ำ สิ่งที่ถูกลงโทษในทันทีจะถูกหลีกเลี่ยง เราทุกคนต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต แต่เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจ คนส่วนมากมักจะเลือกทำเพื่อความสุขในตอนนี้เสมอ ทั้งๆที่คุณอยากหุ่นดีขึ้น อยากร่ำรวยขึ้น และอยากมีความสุขมากขึ้น แต่คุณกลับเลือกทำเพื่อตัวคุณในปัจจุบัน คุณไม่ยอมให้ตัวเองอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ ข่าวดีก็คือ คุณสามารถฝึกฝนตัวเองได้ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการฝึกฝนตัวเองนั้นก็คือ การให้รางวัลเพื่อสร้างความพึงพอใจเล็กๆน้อยๆ สำหรับพฤติกรรมของตัวเองที่ส่งผลดีในอนาคตระยะยาว การให้บทลงโทษเล็กๆน้อยๆในทันที สำหรับการทำพฤติกรรมที่ไม่ได้ส่งผลดีต่ออนาคตของคุณ คุณต้องฝึกนิสัยเหล่านี้ให้มีความต่อเนื่อง และสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกก็คือ การรู้สึกรับรู้ได้ถึงความสำเร็จ แม้จะในเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เพราะการรู้สึกถึงความสำเร็จ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า ความพยายามของคุณให้ผลตอบแทนแล้ว และสิ่งที่คุณทำนั้น คุ้มค่าที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไป จงจำไว้ว่า สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเลือกรางวัลระยะสั้น เพราะมันจะช่วยเสริมแรงนิสัยใหม่ของคุณให้เกิดขึ้นซ้ำๆและบ่อยๆ กฎสามข้อแรก คือการทำให้เห็นชัดเจน ทำให้น่าดึงดูด และทำให้เป็นเรื่องง่าย เป็นวิธีการเพิ่มโอกาสให้คุณทำจนเป็นนิสัย แต่การทำให้น่าพึงพอใจในกฎข้อสุดท้ายนี้ เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณทำนิสัยดีๆซ้ำอีกครั้งต่อไปในอนาคต ทุกคนครับ การอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์คือการเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการนำไปใช้กับชีวิตของคุณจริงๆ ดังนั้น หลังจากที่คุณอ่านหนังสือหรือฟังสรุปจากหนังสือเล่มนี้แล้ว คุณจะใช้หนังสือเล่มนี้เพื่อสร้างระบบนิสัยเกี่ยวกับนิสัยของคุณได้อย่างไร แนวทางของคุณและคนอื่นอาจแตกต่างกัน หรืออาจมีบางส่วนที่คล้ายคลึงกัน แต่ทุกอย่างสามารถปรับปรุงได้ หากใครได้ลองทำแล้วเห็นผลเป็นอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเราเองนั้น ก็มีนิสัยดีๆที่ต้องการพัฒนาคือการออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การสวดมนต์และการอ่านหนังสือที่สม่ำเสมอมากขึ้น ส่วนนิสัยแย่ๆที่เราต้องการจะกำจัดมันออกไปคือ การดูซีรีส์ และใช้งานโซเชียลมีเดียมากเกินไป สิ่งแรกที่เราทำเลยก็คือทำตารางสรุปนิสัย ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน มันทำให้เราเห็นว่ามีหลายอย่างเลยที่เราต้องเลิกทำให้ได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ การซ้อนนิสัยในหนังสือเล่มนี้ มันทำให้เราสามารถสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆขึ้นมาได้ ท้ายที่สุดแล้ว หากคุณอยากสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาใหม่ คุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ ทำให้มันเห็นชัดเจน ทำให้มันน่าดึงดูด และทำให้มันน่าพึงพอใจ ในทางตรงกันข้าม นิสัยที่คุณต้องการกำจัดมันออกไป คุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากเข้าไว้ ทำให้มันมองไม่เห็น ทำให้มันไม่น่าดึงดูด และทำให้มันไม่น่าพึงพอใจ นิสัยของเราที่ว่ามาข้างต้นนั้น เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว แต่มันขาดความสม่ำเสมอ เราจึงนำสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้มาปรับใช้ ขั้นตอนแรกคือ การทำให้มันชัดเจนขึ้น เราจะออกกำลังกายตอนสี่ทุ่ม ในห้องนั่งเล่น เราพยายามอย่างสุดความสามารถ ที่จะออกแบบสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อนิสัยนี้ เราหยิบชุดดัมเบลออกมาวางไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นชัดที่สุด ซึ่งนั่นก็คือพื้นที่อยู่ใกล้กับทีวีมากที่สุด เราติดตามช่อง YouTube การออกกำลังกายเพิ่มสองช่อง จากนั้นเราก็เพิ่มโดปามีนและแรงจูงใจ เรารวมการออกกำลังกายด้วยการฟังพอดแคสต์ หรือฟังเพลงที่เราชื่นชอบ เราจะคอยบอกตัวเองซ้ำๆในขณะที่กำลังออกกำลังกายว่า เรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น เราซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมาไว้ที่บ้าน เป้าหมายของเราก็คือห้ามหนักเกิน หกสิบ กิโล มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างแรงจูงใจให้เราออกกำลังกายทุกวัน สำหรับการสวดมนต์และนั่งสมาธินั้น เราสร้างขึ้นมาใหม่ได้ด้วยการต่อยอด หลังจากที่เราออกกำลังกาย เราก็จะอาบน้ำ หลังจากที่เราอาบน้ำเราก็จะสวดมนต์ และหลังจากที่เราสวดมนต์เราก็จะนั่งสมาธิ สำหรับการสร้างนิสัยการอ่านอย่างสม่ำเสมอนั้น เราตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านหนังสือให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม เราทำให้ปัจจัยกระตุ้นเห็นชัดขึ้นด้วยการวางหนังสือไว้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องหนังสือหรือแม้แต่ในรถ แม้บางครั้งที่เรารู้สึกไม่อยากอ่านหนังสือ เราก็ทำให้มันน่าดึงดูดและทำให้มันง่ายในการเลือกหยิบมาอ่านได้ตลอด สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในช่วงวันหยุดคือ การนั่งจิบกาแฟและอ่านหนังสือที่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน มันช่างเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบในการรวมนิสัยเข้าด้วยกัน เพราะการนั่งจิบกาแฟใต้ต้นไม้หน้าบ้านนั้น คือสิ่งที่เราโปรดปรานที่สุด เราต้องการพุ่งโดปามีนนี้ เพราะต้องการให้การนั่งจิบกาแฟใต้ต้นไม้เชื่อมโยงกับการอ่านหนังสือของเรา ส่วนกฎสองนาทีนั้น เราทำได้ง่ายมากๆ เราไม่ได้เปิดอ่านหนังสือหนึ่งหน้า แต่เราเดินเข้าห้องทำงานแทน เพราะเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปในห้องทำงาน เราก็เหมือนหลุดเข้าไปในห้องสมุดซึ่งมีหนังสือรอให้เราอ่านอยู่มากมาย สำหรับนิสัยแย่ๆที่เราพยายามกำจัดออกไป เพื่อให้นิสัยแย่ๆนั้นหายไป เราเริ่มต้นด้วยการทำให้โทรศัพท์ของเราน่าเบื่อที่สุด เราต้องลบแอปในมือถือทิ้งไปจำนวนมาก โดยเฉพาะแอปเกม แอปหนังและแอปละครซีรีส์ เพื่อที่จะทำให้โทรศัพท์ไม่น่าสนใจอีกต่อไป เราเพิ่มความยากโดยการไม่ชาร์จแบต ปล่อยให้แบตโทรศัพท์หมด ระวังโทรศัพท์ให้พ้นสายตา ไม่วางไว้ใกล้ตัวเลย ทุกคนครับ พฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องง่ายถ้ามันทำได้ง่าย มองเห็นได้ชัดเจน น่าดึงดูดและน่าพึงพอใจ แต่พฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องยาก ถ้ามันทำได้ยาก ถ้ามันมองไม่เห็น ไม่น่าดึงดูดใจและไม่น่าพึงพอใจ ดังนั้น ถ้าคุณอยากสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเอง คุณต้องทำให้นิสัยเหล่านั้นทำได้ง่าย เห็นได้ชัดเจน น่าดึงดูดใจและน่าพึงพอใจ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณอยากกำจัดนิสัยที่ไม่ดีออกไป คุณต้องทำให้นิสัยเหล่านั้นทำได้ยาก มีแต่อุปสรรคคอยขัดขวาง ไม่ให้อยู่ในสายตา ไม่น่าดึงดูดใจและไม่น่าพึงพอใจ บางครั้ง นิสัยบางอย่างสมองเราจดจำได้ยาก คุณจึงต้องทำให้ปัจจัยกระตุ้นเห็นชัดเจนเข้าไว้ บางครั้ง คุณไม่รู้สึกอยากจะเริ่มลงมือทำ คุณจึงต้องทำให้นิสัยนั้นน่าดึงดูดใจชวนให้อยากทำ ในหลายๆ ครั้ง คุณอาจพบว่าการทำนิสัยบางอย่างยากเกินไป คุณจึงต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ และบางครั้ง คุณก็ไม่รู้สึกอยากทำนิสัยนั้นๆอย่างต่อเนื่อง คุณก็ต้องทำให้นิสัยนั้นเป็นที่น่าพอใจ ซึ่งคุณทำแล้วมีความสุข นี่คือกลยุทธ์ที่ใช้สร้างระบบที่ดีขึ้น เพื่อที่จะให้มันหล่อหลอมนิสัยให้ดีขึ้นกว่าเดิม คนบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตรอคอยเวลาที่เหมาะสม เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง แต่ทว่าการลงมือทำทันที แม้จะทำได้น้อยกว่าที่คาดหวัง ย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย ชาลีมังเกอร์กล่าวเอาไว้ว่า กฎข้อแรกในการฝึกฝนบ่มเพาะนิสัยคือ อย่าหยุดหรือเลิกกลางคันโดยไม่จำเป็น ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ